สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอ่านมังงะ มีชื่อเรื่องว่าข้ามมิติมาเป็นมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ 3 ซ่องเซรวม น้องมุ้งมิ้งเลเวล 4 เมื่อเร็วๆนี้ฉันได้ข่าวว่ามีมอนสเตอร์โครงกระดูกมาฆ่าผู้เล่นใหม่ด้วยแหละ ไซตามะเลเวล 3 ใช่แล้ว ฉันไปเจอพวกมันมา พวกมันฉลาดมากและมีหัวหน้าคอยสั่งการตัวอื่นๆ คุณลุงใจดี เลเวล 3 เฮ้ ผู้เล่นเลเวล 20 บวกไปไหนหมด ทำไมไม่มาจัดการ อัศวินขี้อวดเลเวล 25 พวกนายไม่ต้องกังวล เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปจัดการให้ น้องมุ้งมิ้งเลเวล 4 ขอบคุณจ้า ไซตามะเลเวล 3 ฝากด้วยนะ โอ้ สบายจังเลยเรา ในที่สุดฉันก็อัพเลเวลได้ ฉันสามารถควบคุมมอนสเตอร์ตัวอื่นๆได้แล้ว ต่อไปก็รอดักโจมตีผู้เล่นใหม่ ย่า หา อะไรกัน ใครกัน เป็นแกสินะ ที่คอยดักฆ่าผู้เล่นใหม่ ตายซะ เสียงร้องอย่างเจ็บปวด โธ่เอ๋ย นี่มันผู้เล่นระดับเลเวล 20 บวก เลเวลฉันไม่ลด ดีมาก ไอ้เวร แกกล้ามากที่ฆ่าฉัน แกเตรียมตัวรอได้เลย ฉันจะไปแก้แค้นแก 8 วันแล้วในเกมและเกือบ 2 วันในชีวิตจริง ต้องรีบหาทางออกไปให้ได้ พ่อแม่ฉันตอนนี้เป็นไงบ้างนะ ในเวลาเดียวกันในชีวิตจริง พ่อแม่ <laughs> สนุกจังเลยนะ ผู้เฒ่ามาดูนี้สิ ปลาดาวสวยมาก แต่ผมว่าคุณสวยกว่าปลาดาวนะ ฮ่าฮ่าฮ่า วิ่งเร็ววิ่งเร็ว จับเราให้ได้นะ ห้องนอน จำนวนข้อความ 0 ฉันต้องรีบอัพเลเวลด้วยเร็ว เมื่อถึงเลเวล 20 ฉันก็สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ แล้วเมื่อถึงตอนนั้นฉันก็จะสามารถออกจากเกมนี้ได้ ฉันต้องฆ่า ฆ่า ฆ่า ฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด ย่า เลเวล 20 สำเร็จ ต่อไปก็เข้าเมืองไปเปลี่ยนตัวละคร เมืองซานแคน หยุด หรอ มอนสเตอร์ไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้ ตายซะ ฮ่า เลเวล 10 ลืมไปฉันเป็นมอนสเตอร์ ฉันไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้